อ่า
สตันนิดนึง
ตรงนี้
มีใครพูดไหม
อันนี้
มนุษย์หนึ่ง
มีใครพูดไหม
มีมนุษย์หนึ่งครับเทวดาหก
คุณเอก ก็คุณเอกจะรออะไรล่ะ
มนุษย์หนึ่งเทวดาหก
มนุษย์หนึ่ง
กามสุ
ครับ
เทวะ
เทวะหก
เทวะ
เทวดาเท่าไหร่
ครับ หก
มา6เลยนะ
ก็จะเป็นสุคติ
กามสุ
เป็นกามสุ
ครับ
เจ็ด
ใช่ไหม
กามสุเจ็ดครับ
กามสุ7
ครับ
ตีปู1 อริยะ
ก็ กามนุษย์เจ็ดแล้วก็อริยะสี่
มนุษย์
ครับ
มนุษย์1บวก
ครับเท
เทวะ
หกแล้วก็
6 เนาะตกลงว่า
โอ้ใช่
เธอก็งงของเธอเองนะ คุณเอกเธองง เนี่ย
อริยะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ภวังค์นะ
เป็นมนุษย์ อยู่เทวดา
อ๋อ
กามะ
ครับ
อริยะ
อุเบกขา
อริยะคือ
ภวังคจิต 6
เทวดาไง
เทวดา
เนาะ
ครับ
บุคคล
แปด
ค่ะบุคคลได้
อ๋อ
เท่าไหร่คะ8 นะ
แปดครับแปดครับ
8คือ1 ทุ 1สุ 1นะคะ
หนึ่งสอง หนึ่ง ครับ
ทวีอีก1เป็น3แล้วใช่ไหมคะ
ครับอริยะสี่ครับตีปูหนึ่งอริยะสี่
ตีปุ 1 อริยะ4นะปุถุชน4มาครบเลยนะ
ครับ ครับ
อริยะ4แล้วก็ว่าด้วยภูมิแล้วฮะภูมิ
ภูมิ
อบาย4มาเนี่ยเราสังัเกตนะถ้าอบาย 4มานี่มันมักจะ11ใช่ไหมคะ
คร บ ครับ ใช่ครับเต็มครับเต็มเต็ม
มันมักจะ 11
มักจะ11ครับ เต็ม
อบาย4มนุษย์1เทวะนี่ก็7แล้วนี่ฮะเนาะ 7 บวก
ครับครับ
กามภูมิ 11
4
11ครับ
เราก็เอาไปรวมกันแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
7 บวก4 10ครับ
กามภูมิ
11
11 ไหม
ครับ
เทวดา
พวกเรานี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ
โอ้โห
กำลังถูกย่อย
เครื่องถูกย่อยครับ
ไม่ใช่ย่อยแล้วกำลังถูกย่อย
ครับ
อันนี้ได้แล้วในส่วนของ นี่ค่ะอุเบกขา6นะมาตามนี้เลย ทีนี้รูปภวังค์รูปภวังค์5รูปภวังค์5เราต้องหาละรูปภวังค์5นี่ได้กี่บุคคลนะคะ
ได้
คนที่จะทำฌานได้เคยพูดให้ฟังว่ายังไงนะ
อ่า
ต้องมีปัญญาไหมหรือว่าไม่ต้องมีปัญญาก็ได้สามารถทำฌานได้
ไม่มี ไม่มีปัญญาก็ได้
ไม่มีปัญญาก็ได้ทำฌานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับฌานได้ใช่ใช่
เอาหลักฐานที่ไหนมาพูดกันเนี่ย
โอ้ขอโทษครับมีปัญญาเพราะเป็นพรหมครับเขามีปัญญา นั่นกามภูมิ ไม่พลาด
แหม
พลาดอย่างแรงเลย
เอาหลักฐานที่ไหนมาพูดคะ
ไม่เป็นไรพลาดแล้วเดี๋ยวก็จะได้ มีพลัง
คือเขาตอบแบบนี้นะเขา
ยัง
ฮะ
จะได้รู้ของเขาเองนะ
ได้
แต่ผมจำนะที่แล้วผมผิดตั้งแต่นู้นแล้วครับเดี๋ยวจำ ครับ
ถ้าว่าโดย รูปภวังค์ห้า
ครับ
เนาะได้บุคคลคือติปุ
ครับติปุ
หนึ่งแล้วก็มีอริยะ
ครับติ อริยะสี่
สี่
ครับ
เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าโดยภูมิได้กี่ภูมิคะ
ภูมิ
เป็นพรหมเป็นพรหม
เป็นพรหมก็พรหม
ค่ะอันนี้จิตประจำตัวประจำภพของพรหมใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ได้กี่ภูมินะคะ ภูมิของพรหมมีกี่ภูมิคะปกสมุดหลังมีเยอะแยะเลย
ไม่รู้ หาไม่ดูอยู่นี่หา
กามภูมิ11
ฮะ
ใช่
รูป
ฮะ
รูปประภูมิ 16
รูปภูมิเหรอรูปภูมิ 15 รูปกามภูมิ
15 เป็นอสัญญา
รูปภวังค์ห้านี่เอาหลักฐานที่ไหนมาบอกว่ากามภูมิ11คุณสุวรรณ
รูปประภูมิ 15 เว้น รูปประภูมิ 15 เว้นอสัญญา
รูปภูมิ 15 สัญญาสัตตภูมิ
ใช่ไหมคะ
ครับเว้นสัน
บวกนี่รูปภูมิ
ครับ
15ใช่ไหมคะ
ครับ
รูปภูมิ 15
ครับเว้นอสันครับผม
15เว้นอสัง
อสันใช่ครับ
เขานั่งแถวเดียวกัน
อ๋อ เลยพลังเยอะ พลังเยอะ เห็นกันทั่วตะพื้นตะพือ พะวงหน้าพะวงหลัง
แล้วสองท่านนี้เขาก็จะจำไปตลอดเลยก็ถูกประทับตาไปเรียบร้อยแล้วนะ ได้ละ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยยังมีข้อแม้อีกว่า นอกจากจะปฏิสนธิด้วยอุเบกขาอันนี้เรียกว่าตั้งแต่เป็นอย่างนี้มาเนี่ยเรียกว่าปฏิสนธิ ด้วย อุเบกขา อันนี้เอาหลักฐานมาพูดนะคะ สตันอยู่เลยเลย โดนแช่แข็งอยู่เลยเลย หน้า41
ครับครับเพราะขึ้นด้วยอุเบกขาหมด
วิถีที่สอง
ใช่ครับ
วิถีที่สอง ตัวหนังสือตรงกลางอ่ะนะคะ
ครับ
แล้วย่อหน้าตรงกลางแล้วก็บอกว่าบรรทัดที่4มีเหตุขัดข้อง3 ประการคือนั่นนะ
ปฏิสนธิ ครับ
ปฏิสนธิเป็นกามอุเบกขา
ครับ
เนี่ยเอาตรงนี้มาเขียน
ครับ
ชวนะเป็นโทสะ
และอารมณ์เป็นอติ
ตรงนี้
อิทธะ
ชวนะเป็นโทสะนะ อันนี้เป็นชวนะว่าโดยรวมเห็นไหม ชวนะว่าโดยรวมเห็นไหมคะ
ครับ
ชวนะว่าโดยรวมนะ แต่ถ้าหากว่าต้องเอาตามหลักใช่ไหมคะต้องเอาโทสะมา2ใช่ไหมคะ ในนี้ค่ะ ในนี้ท่านเขียนกามชะ29
ครับ
เป็นการว่าโดยรวม
ว่าโดยรวมครับ
ฮะแต่พอมาบอกว่าถ้าว่าโดยวิถีแล้วจริงๆแล้วชวนะเป็นโทสะ อารมณ์เป็นอติอิทธะแสดงว่าอารมณ์ดียิ่ง
ดียิ่งครับ
เห็นอารมณ์ดียิ่งแล้วโกรธ
อารมณ์ดียิ่งโกรธ
ค่ะ เห็นพระภิกษุอย่างเงี้ยนะเราไม่ต้องยกว่าใครอะนะคะ
ครับ
เห็นพระภิกษุแล้ว <laughs> อารมณ์เสีย <laughs> อย่างเงี้ยเสียอารมณ์
อืม
ได้ไหมคะใช้คำนี้ได้ไหมเสียอารมณ์อารมณ์เสียก็คือ รู้สึกว่าเห็นของดีเห็นไม่ใช่ของเห็นสิ่งที่ดีมาปรากฏทางตา แต่โทสะเกิด
ไม่ชอบใจ
ไม่ชอบอ่ะ โทสะเกิดนี่ไม่ชอบนะเป็นโทมนัสเวทนา
อ๋อ ครับสองปัจจัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัจจัยภายนอกกับปัจจัยเองคิดอ๋อเป็นอ๋อครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยภายนอกก็คือพระภิกษุว่าโดยบุคคลนะ
ครับ ครับ
พระภิกษุแต่พระภิกษุเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งนะ
ครับ ครับ
เป็นอารมณ์ที่ดียิ่งแต่ว่า ว่าโดยเราเราเอาเราก็ได้เราไม่ต้องเอาใครหรอกนะเดี๋ยวมันจะ
ครับครับครับ เราคิดไม่ดีอ่า
<laughs> กรณีจะเยอะ
อ่าครับ
เราเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้สึกโหอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โทสะเกิดเลย
โทสะเกิด
ศรัทธาตก ไปไหนไม่รู้ศรัทธาเพราะโทสะไม่มีศรัทธา
<laughs> มัน
นะ
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นแบบนี้เลย
ครับครับครับ
นะคะแล้วคนนี้เนี่ย สังเกตนะ ถ้าว่าโดยโทสะเกิดเนี่ยเราต้องดูว่าเราหาบุคคลได้8คน
ครับ
แล้วบุคคลทั้ง8คนนั้นน่ะ มีพระอริยะอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
แล้วใครล่ะที่ไม่มีโทสะอยู่ในขันธสันดานท่านแล้ว พระนาคามีกับพระอรหันต์
อรหันต์ใช่
พระโสดาบันกับพระสกทาคามีเนี่ยท่านทำให้เบาบางนะ
ยัง ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราเอาแบบว่าเด็ดขาดเลยอะสมุจเฉทประหารน่ะ
ครับ
เราก็เอาพระอนาคามีกับพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
ครับ
พระอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องแยกบุคคลถ้าเป็นอย่างนี้ต้องแยกบุคคลพูดถูกไหม
ครับ ครับครับครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
นะอันนี้ถ้าหากว่าโทสะเกิด สมมติวิธีนี้เห็น
จักขุเห็น
ทัศนะนะ
ครับ
ทัศนะรูปารมณ์ เดี๋ยวนะเขียนใหม่ค่ะทัศนะ เรียกว่าทัศนะแปลว่าการเห็นนะ เห็นอติ อิทธ รูปารมณ์เอามาผสมกันเลยค่ะปกติ อติอิทธารมณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเขียนข้างบนนะเขียนข้างบนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ครับเห็นครับเห็นเห็นเห็น
อติอิทธารมณ์
ใช่
นะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เอาอารมณ์มาพูดว่า
อติ
จักขุวิญญาณจิต สอง
ครับครับ
จักขุวิญญาณจิตสองถ้าเห็นดีก็ต้องเอามาหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้องเป็นกุศลถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ในนี้มีอกุศลกับกุศลถ้า อกุ นี่ไม่ดี
ครับ
เห็นไม่ดี ถ้ากุเห็น
ดี
ดี
ครับ
ตอนนี้
เห็นดี
เท่ากับว่าเห็นดี
ครับเห็นดี
เข้าใจนะคะ
ครับ
เห็นดีไม่ดีธรรมดาด้วยนะดียิ่ง
ดียิ่ง
ดียิ่ง
ดีมากเลย
ครับ
ถ้าดียิ่งตรงนี้เนี่ยยกเอาตะกี้ยกเอาเป็นพระภิกษุ นะคะ เห็นนะเป็นพระภิกษุเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งรูปอารมณ์ที่ดียิ่ง ตามเงื่อนไข
ครับ
นะ อารมณ์ที่ดียิ่งมาปรากฏทางตาแล้ว สัมสันวุทำงานเสร็จแล้ว ส่งให้ช้าง ช้างกลายเป็น โทสะสอง ตามเงื่อนไข ในวิถีบอกว่า29ใช่ไหมคะคุณมโน
ครับ
ในวิถีบอก29
ใช่29
แต่พอ ขยายความปั๊บ เป็นโทสะเอามาแค่2
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
เห็นอารมณ์ดียิ่งโทสะเกิด อันนี้คือเงื่อนไขของบุคคลที่ต้องเอาตรงนี้ค่ะ
กาม
ไม่เกี่ยวกับพรหมละ
กาม
พรหมเนี่ย ข่มโทสะ ถ้าเป็นพรหมปุถุชนยิ่งข่มโทสะ
ครับ
นะ ข่มวิกขัมพนประหารนะคะข่มแบบวิกขัมพนประหาร แต่ถ้าเป็นพระอริยะเนี่ย
ละ
ละที่เบาบางตนุกระประหารก็มี
ครับทนุถนอมก็มี
ละแบบสมุจเฉทประหารก็มีใช่ไหมคะ
ใช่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 
ว่าโดยรวมนะเพราะฉะนั้นพรหมนี่เราตัดออกก่อน
ครับ ครับ
เกี่ยวกับโทสะ
ครับ
เรามาดูตรงบุคคลที่เกิดอยู่ในกามภูมิ
กาม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีทุสุทวิติปุถุชน4
ครับ
เรายกคนใดคนหนึ่งมาใน4คนนั่นแหละ สมมติว่า เป็นพวกมีปัญญาติปุนะ
ครับ
เป็นปุถุชนติปุ นะไม่ได้เรียนคันธธุระวิปัสสนาธุระ นะคะ
ฮะ
เธอก็สามารถเห็นของดีแล้ว โกรธได้
ครับ
เป็นมนุษย์นะ
ครับ
ยกติปุมาหนึ่ง ในตรงเนี้ยแต่ว่า เธอเป็นคนยิ้มยาก
อ๋อ ครับ
เธอมองโลกในแง่ร้ายได้เร็ว
ครับ
<laughs> เป็นคนที่สะสมการมองอะไรในแง่ร้ายแง่ลบ
เสมอ
ได้ง่าย
อืม
เพราะขาดคันธธุระวิปัสสนาธุระ
ครับ
ธุระทางพุทธศาสนาสองธุระ แต่ถ้าเราบอกว่า ท่านอื่น ที่ไม่ได้เกี่ยวกับคันธธุระวิปัสสนาธุระแต่มีปัญญาหรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สั่งสอนอบรม ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เราไม่ได้บอกว่าเขาไม่สามารถถ้าไม่ได้เรียนคันธธุระแล้ววิปัสสนาธุระแล้ว จะฉุกคิดขึ้นมาไม่ได้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
มันอยู่ที่การอบรมเนาะ
ครับ
อบให้สุกรมให้หอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณดี
อบ <laughs>
โอ้ ดี
อบเสร็จ
ครับ ครับอ๋ออ๋อครับครับ
ค่อยสุกนะ ถ้าอบสุกๆดิบๆนี่ยังกินไม่ได้นะ
ครับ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 
โทสะเกิดนี่คือถ้าเรายกเอาบุคคล หนึ่งคนซึ่งเป็น ติปุ หนึ่ง อยู่ใน มนุษย์ มนุษยภูมิ
ครับ
เป็นคนที่ นะมีปัญญา เห็นอารมณ์ที่ดียิ่งผ่านมา แต่เธอก็เกิดโทสะ
มีโทสะสูง ครับ
อันนี้แสดงว่า แล้วแต่นะ คือแล้วแต่นี่หมายถึงว่า <laughs> แล้วแต่นี่หมายถึงว่า เป็นการสะสมสิ่งไม่ดีไง เกิดมาดีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราสังเกตนะ ติปุมีปัญญานะ
ครับ
แต่สะสมสิ่งไม่ดีเพิ่มนะ
อืม อาจจะสิ่งแวดล้อมเหมือนอาจารย์พูดใช่ไหมครับสิ่งแวดล้อม
ใช่ มันมีเขาเรียกว่ามีหลายๆอย่าง
เสพไปหลายอย่างชาวไร่หลายอย่าง
ใช่ทำให้เขานะ ไปเสพสิ่งแวดล้อมของเขา
ใช่
นะ ทั้งได้ยิน ทั้งเห็น ทั้งได้ยิน โดยมากได้ยิน ปากคนยาวกว่าปากกาอย่างที่ว่าน่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็พูดพูดมาจนกระทั่งเชื่อ เชื่อไม่เชื่อธรรมดาเชื่อแบบฝัง
ไม่พิเคราะห์พิจารณา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฝังแล้วก็โกรธง่ายเกลียดง่าย
ไม่ใช่ ครับ
พอเห็นรูปแบบแบบเนี้ยปั๊บ
เก็ตเลย
ทันทีเลย
อ๋อ
อย่างเงี้ย นะคะ เป็น แล้วถ้ายกตัวอย่างทุกขติหนึ่งบุคคล
ครับ
นะ ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
ยก ทุกขติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งอยู่ใน
ครับ
เดรัจฉานภูมิ
ครับ
อันนี้ขอยกเอาเป็นขอโทษนะคะ ขอยกเอาสุนัขมา
เออใช่อันนี้พูดถูก
นี่ขอโทษสุนัขก่อนนะ
ใช่ครับ
<laughs> คือขอโทษ ที่ยกเอาเขามาเป็นตัวอย่างนะ
ครับ
เมื่อเขาเห็น เพราะว่าเขาก็มีตานี่
ครับ
นะ เห็นเหมือนกัน เห็นพระภิกษุเหมือนกัน ซึ่งเป็นอารมณ์ดียิ่ง แต่ทำไมฮะ กันโชคใส่
อ่า
ไม่ชอบ สีเนี้ยเป็นสีที่บาดตา <laughs> เห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ <laughs> พอบาดตาแล้วก็กันโชคใส่เห่า
เออ
เจอสีนี้ทีไรก็ต้องเห่า
ใช่แต่มาเมื่อเช้าขับรถมาสีหมากระโดดใส่
<laughs> นี่คุณเอกเธอใส่สี
เหลือง
<laughs> เหลืองพอดี
ถึงกับพระเลย
<laughs> นี่ไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
มันหนวกหูมอเตอร์ไซค์
เนาะถามว่าสุนัข ท่านเนี้ยบุคคลเนี้ยสุนัขบุคคลเนี้ย <laughs> เรียกเป็นท่านเลยนะเนี่ยให้เกียรติมากเลย
ครับ
เพราะเคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนก็ไม่รู้บางดีไม่ดีเกิดดีกว่าเราอีกใช่ไหม <laughs> สุนัขบุคคลเนี้ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีโทสะเหมือนกัน
ครับ
โทสะนี้เนี่ยแบ่งเป็นอสังกับสสัง
ครับ
<laughs> ถูกชวนหรือไม่ถูกชวนแล้วแต่
ไปหมด
ฮะได้ ใหม่ๆอาจจะถูกเพื่อนฝูงก๊กเดียวกันชวน
ครับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมพาไป
<laughs> หลังจากนั้นไม่ต้องให้ใครชวนแล้ว
ครับ
นะมีสันตนะที่เคยชิน
ชิน ครับติดสันดานเลย
<laughs> สันดาน <laughs> มีสันตนะที่เคยชิน
เออ
เจอทีไรก็กันโชคเห่าใช่ใช่
กระโจนใส่ ครับ
อย่างเงี้ยเนาะโทสะเกิดได้นี่นะคะสุนัขโทสะเกิดได้สุนัขมีตาเห็นไหมคะแล้วก็เขาก็จะต้องสั่งสมชวนะ
ครับ ครับ จนเสพจนเคยชิน
สั่งสมโทสะ
ครับ
ชวนะเกิด อันนี้แค่หนึ่งวิถี แล้วว่าโดยจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับไม่รู้กี่ล้านวิถี
อืมที่9ล้อ9เหรอครับ
9 ล้อ 9ไม่รู้กี่ล้านวิถี
ครับ
ในการโกรธครั้งหนึ่ง ยังอยากจะโกรธกันอีกไหม
โอ้ ไม่ไม่โกรธใคร
<laughs> โกรธทีเนี่ยโทสะเกิดไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะโทสะเกิดนะ เกลียดคนนั้น นะจะเบียดเบียนคนนั้นโกรธเขาไม่พอใจเขาไม่ชอบเขา
ครับ
อยากจะทำร้ายเขาอยากเบียดเบียนจังเลยคนนี้มันน่าเบียดเบียนจังเลย <laughs> คนแบบนี้เนี่ยแหมน่าเบียดเบียนจังเลยเห็นหน้าไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็คือเห็นกันปั๊บเนี่ยเป็นเวรีกันมาตั้งแต่เกิด
เวร
<laughs> เห็นแล้วเราเอาเรื่องเลยหน้าตึงมาตั้งแต่ไกลเลย
ยิ่งกว่าฉีดโบท็อกซ์อีก
<laughs>
คอย
ยิ่งกว่าฉีดโบท็อกซ์แล้ว
เออ
นะ
ครับ
เนี่ยถ้าสั่งสมนะถ้าว่าโดยพวกเรานะ <laughs> นี่ทำไปทำมาก็เข้าเนื้อ
ยิ่งพูดไปยิ่งเข้ามือตัวเอง
<laughs> หนีไม่พ้นนะ ไปไหนไม่รอดก็เพราะอยู่ในห้องนี้ไง
ครับ
<laughs> นะนี่ให้รู้ว่าในส่วนของ วิถีจิตนี่เกิดขึ้นมาท่านก็บอกว่ามีเงื่อนไขเนาะ
ครับครับ
ตามนี้เลยนะ
ครับอาจารย์5 โมงแล้วนะครับ
5 โมงแล้วล่ะคะ
อาจารย์บอกให้เตือนไงครับว่า5 โมงแล้ว
เดี๋ยว โอเคยังมีแรงอยู่
อ๋อครับ
ต่อนะคะต่ออีกสักหน่อยนะคะ
เปิดหนังสือต่อครับ
ต่ออีกสักหน่อยนะคะ
ครับ
วิธีที่3เนาะเอาให้จบตรงนี้ก่อนดีไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
วิธีที่3ดูรูปแบบวิถีก่อนนะคะ พระตีนะทะปะจะสัมสันวุช้าง7ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มีอา <laughs> มีอาด้วยนะ
มีอามาแทรก
มีอามาแทรกนะแล้วก็ภวังค์ก็ผ่านไป แล้วเราก็มาดูความหมายก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูอานะคะ อามีแน่ๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน วิธีที่3บอกว่าเป็นอติมหันตารมวิถีชวนวาระ มีอาคันตุกะภวังค์ เป็นภวังค์นะพวกเรา นะเป็นภวังค์
ชนชาติกา
ที่เกิดในกามะ
เจ็ด
<laughs> สุคติภูมิ7มีองค์ธรรมประกอบ3ประการก็คือ 1 วิถีนี้บุคคลต้องปฏิสนธิเป็นกามะโสมนัส
ครับ
ชวนะต้องเป็นโทสะ
ครับ
อารมณ์ต้องเป็นอติอิฏฐะ
ครับ
อารมณ์ดียิ่งด้วยนะ
ครับ
เนี่ย นี่เงื่อนไข วิถี ข้างล่าง วิถีที่3อ่ะไม่ใช่ขออภัยอ่ะวิถีที่3ข้างบน ว่าโดยประเภทแล้วเป็นวิถีประเภทที่5ก็มาดูซ้ายมือ ซ้ายมือเลข5วิถีที่5จักขุทวาริกะอติมหันตรมวิถีชมนวระที่มีอาคันตุกภวังค์ที่เกิดในกามสุคติภูมิ7
ครับ
เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ
ถ่ายก่อน
เพราะฉะนั้น ถ่ายทำก่อนนะคะ
ฮ่าฮ่าถ่ายแล้วครับโอเคครับครับครับ
ถ่าย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องไปจดไว้ให้ละเอียด